เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้นำเอาออกมานะครับนะ จากเซฟก็คือมาให้ท่านได้รับชมนะครับ ก็เอามาทำคลิปทำวิดีโอนั่นแหละนะครับนะ อ่าก็ไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิม หรือก็จะเป็นมีดยุคกลาง จะเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมก็ดีนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายยุคนะครับ หลากหลายยุคที่ผมได้พยายามที่จะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่านะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปนะครับในแต่ละวิดีโอถ้าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะกดติดตามนะครับนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งก็เนื่องจากว่าเวลาผมได้เขาเรียกว่าอัปโหลดนะวิดีโอชุดใหม่ๆขึ้นไปเนี่ยก็จะ ทำให้เขาเรียกว่าถ้า ท่านได้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับก็จะทำให้ท่าน วิดีโอนะทุกๆทุกๆวิดีโอนะครับของผมเนี่ยก็จะเด้งไปหาท่านนะ และจะทำให้ท่านนั้นได้รับชมนะครับนะ ในทุกๆวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะ ก็เนื่องจากว่าไม่อยากให้เขาเรียกว่าพลาดนะครับนะในเรื่องของ มีดนะดีๆของครูบาอาจารย์ของเราแต่ละเล่มว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะถ้าเกิดว่า ไม่กดกระดิ่งเนี่ยท่านก็จะพลาดในเรื่องของ อ่าการรับชมนะครับนะก็คือเครื่องรางของครูบาอาจารย์ของเรานะครับนะ อ่าก็ผมได้นำเอามีดนะครับหลายยุคหลายสมัยนะเข้ามา ให้ท่านได้รับชมแล้วก็ให้ท่านได้ศึกษานะครับนะก็คือไปด้วยกันนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็นะก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีความหลากหลายนะครับนะมีดที่ได้วางเอาไว้นะครับนะ ให้ท่านได้ชมไปด้วยแต่วันนี้จะนำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าก็พูดถึงมีดยุคต้นเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่า เคยเรียนไปหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนะเป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะ อ่าเป็น ศิลปะของชาวบ้านนะครับนะซึ่งมาร่วมด้วยช่วยกันตีในยุคนั้นสมัยนั้นนะ สมัยก่อนวัดหนองโพเขามีโรงตีมีดนะครับนะเขามีโรงตีมีดนะ ก็ พอชาวบ้านเสร็จจากไล่จากนาส่วนใหญ่ก็จะมาช่วยนะครับหลวงพ่อตีมีดนะก็หมายความว่าคนไหนที่เก่ง ทางด้านตีมีดก็มาช่วยตีนะครับคนไหนที่เก่งในเรื่องของ การตอกลายนะครับในการลงอักขระอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะ แบ่งหน้าที่และก็บทบาทนะแต่ละท่านออกไปนะครับนะก็แล้วแต่ว่า แต่ละท่านนั้นมีความสามารถนะครับนะโดดเด่นทางด้านไหนว่ากันง่ายนะหลวงพ่อก็ พยายามที่จะดูนะครับนะพยายามที่จะดูนะคนไหนเก่งทางด้านการตอกลายคนไหน ใช้ เรียกว่า แรงดีๆก็ไปใช้ตีนะครับไปใช้ตีไปใช้เผามีดประมาณนี้นะครับพอตีเสร็จก็จะมาส่งมาให้ช่าง ก็คือผู้ที่มีฝีไม้ลายมือก็คือตอกลายนะ ก็คือ แต่ที่สำคัญมีดยุคต้นๆเนี่ยครับถ้าเอาความสวยงามเนี่ยก็จะสู้มีดยุคกลางก็มีดยุคปลายไม่ได้นะ แต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าจัดเต็มนะครับนะเต็มไปด้วย ความใช่เรียกว่านะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่ขนาดเล็กนะครับเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดพกพานะ อ่านี่ผม มีดทุกเล่มนะครับจะได้เขาเรียกว่า ที่อยู่กับผมนี่เรียกว่าชโลมน้ำมันอย่างดีนะครับนะน้ำมันที่นำมาชโลมก็จะเป็นน้ำมัน มะกอกนะครับนะน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวอย่างนี้นะก็จะมานะครับ เอามาชโลมนี่นะครับนะ แหมเชือกนะครับนะมาแบบไหนอยู่แบบนั้นนะ นะครับ แหมรัดมีดในยุคนั้นสมัยนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกดีบุกนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเชือกนะ อ่าเป็นเชือกแบบนี้นะครับนะ อ่ามารัดนะครับให้เกิดความแข็งแรงนะ อ่านี่ครับก็ นะครับนะเป็นฝักไม้นะครับนะ อ่าด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็เป็นแหม ที่รัดฝักนะแหมที่รัดฝักก็เป็นเชือกนะครับ นี่เอามาให้ท่านได้ได้รับชมนะ นะนี่นะครับก็นะเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะครับประมาณ สองจุดห้า นะ รวมด้ามฝักแล้วมีดเล่มนี้อยู่ที่ เกือบเกือบหกนิ้วนะครับเกือบเกือบหกนิ้วแหละนะ ถือว่าเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้ในยุคต้นๆที่ หาพบเจอกันได้ยากนะครับเป็นมีดที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวนะ ก็เอามาให้ท่านได้รับชมในวันนี้นะครับนะ เอาละครับก็นะพอ เราชมในส่วนของภายนอกนะครับก็มาดูในส่วนของภายในดูบ้างนะ อ่าส่วนใหญ่การทำคลิปทำวิดีโอจะเน้นซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นรายละเอียด นะของ อ่ามีดทั้งภายนอกและภายในนะอ่านี่นะครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะ อ่านี่นะครับเป็น มีดเล่มนี้จะเป็นการตอกลายนะครับเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับก็ ดูใบโพก็รู้สึกว่าจะ เขาเรียกว่ามีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนี่ก็เห็นไหมครับ ใบโพเรียกว่านะครับนะแทบจะ คือสึกไปเยอะนะครับนะเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะ โชคโชนนะครับมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับนะโอเคพอดึงในส่วนของ ใบออกมาเรามาดูในส่วนของฝักก่อนนะครับนะเมื่อกี้เราชมในส่วนของภายนอกไปแล้ว นะครับในส่วนของภายนอกไปนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของนะครับก็คือ เป็นส่วนภายในนะภายในนะครับนะภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในก็คือมีรอยผุนะครับ นะมีรอยผุแล้วก็เต็มไปด้วยคราบไคลนี่นะครับนะผมจะ ซูมให้ท่านได้เห็นก็คือความ เก่านะครับความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้แหละนะ ให้ท่านได้ดูนะครับให้ท่านได้รับชมนี่นะ พยายามนู้นแหละครับซูมสุดปลายของมีดเลยนี่นะ อ่านะครับนะลองดูนะครับว่า เก่ามากๆเลยทีเดียวนะ นี่นะครับก็ เมื่อดูกันแล้วก็ดูให้ทุกซอกทุกมุมนั่นแหละนะ เก่าจริงๆนะครับมีดเล่มนี้นะมีดยุคต้นก็มีอายุเก้าสิบกว่าปีถึงร้อยปีนะครับนะ ถึงร้อยกว่าปีด้วยซ้ำไปนะ นะโอเคนะครับพอมา ดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับเราก็มาชมในส่วนของภายในของฝักนะ ท่านลองดูนะครับว่า ความเก่าของมีดเล่มนี้นะครับนะก็เป็นมีดที่จะแปลกนิดนึงนะครับนะเป็นมีด ใบจะอ้วนนะ นิดนึงแต่ว่ามีความ เขาเรียกว่ากระทัดรัดนะครับนะก็คือเล็กนิดเดียวนะเล็กนิดเดียวสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับจะไม่ได้เป็นมีดที่ใหญ่นะครับเฉพาะใบก็ อยู่ที่สองนิ้วกว่าๆนะครับอยู่ที่สองนิ้วกว่าๆนี่นะ อ่านะครับเรียกว่าเป็นลายที่ อ่าเขาเรียกว่า จะบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะครับนะเป็นศิลปะนะก็คือชาวบ้านชาวบ้านนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะถ้าเอาความสวย ใครไปติดความสวยนะครับก็จะ อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปนะ นะครับมีดยุคต้นจะไม่เหมือนมีดยุคกลางและมีดยุคปลายนะครับนะเป็นมีดที่ยังไม่ได้ ผ่านการพัฒนาก็หมายความว่าใครอยากได้แบบไหน ในยุคนั้นก็สั่งตีแบบนั้นนะ อ่านี่นะครับเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่ารวมด้ามฝักนะครับรวมด้ามฝักกับห้านิ้วกว่าๆนะมีเล่มนี้นะ อ่าเฉพาะใบก็ไม่ถึงสามนิ้วนะครับนะไม่ถึงสามนิ้วนี่ก็จะ เห็นความแปลกนะครับนะผมเอาความแปลกมาให้ท่านชมนะ อ่ามียุคต้นๆนี่ก็จะมีความ อ่าแปลกนะครับมีความ หลากหลายเขาเรียกว่าเป็นมีดที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันนะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านี่นะครับก็เอามาให้ท่านได้ดูนะครับสันของมีดเรียกว่า หนาเลยทีเดียวนะครับนะหนาเลยทีเดียวนี่นะก็ นะครับยันปลายของมีดเลยนี่นะ อ่านะครับก็เรียกว่าเป็น อ่ามีดที่เขาเรียกว่า เก่าแก่มากๆเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดที่เก่าแก่มากๆเลยทีเดียวนะ อ่าเห็นไหมครับ นี่ก็นี่แหละก็คือเป็นมีดยุคต้นๆนะครับนะของหลวงพ่อเดิมที่เรียกว่าหาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะ อ่าเป็นเสมาใบโพนะครับเต็มใบ นะเสมาใบโพเต็มใบแล้วก็เป็นใบโพโบราณมากๆนะครับนะ อ่าเป็นเสมาใบโพโบราณมากๆที่สำคัญมีดเล่มนี้จะผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ อ่านี่นะ อ่าเป็นมีดที่ ขนาดจิ๋วนะครับเป็นมีดขนาดพกพานั่นแหละนะเป็นเป็นมีด เขาเรียกว่าไซส์ปากกานะ อ่าไซส์ปากทำไมถึงเรียกว่าไซส์ปากกานะครับ นะมีดถ้าเกิดว่า จาก สี่นิ้วไปถึงห้านิ้วนะครับแต่ไม่แต่ไม่เกินหกนิ้วนี่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นมีดไซส์ปากกาแต่ถ้าเกินตั้งแต่หกนิ้วขึ้นไปเจ็ด แปดนิ้วสิบนิ้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมีด ขนาดพกพานะครับนะหรือเรียกว่าเป็นมีดไส้กระเทยนะ อ่าก็ จะเป็นอย่างนั้นนะครับนะแต่ถ้าเป็นมีดต่ำกว่าหกนิ้วลงมานะ อ่าเรียกว่าเป็นมีดปากกาได้เลยเป็นไส้ปากกาว่ากันง่ายนะเป็นไส้ปากกานะครับแต่ก็ ถ้ารูปลักษณ์เนี่ยก็จะเป็นแบบมีดควานช้างมั่งอะไรมั่งนะแต่เป็นใบชนิดใบอ้วนนะ อ่าใบหนาว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าท่านลองดูนะครับนะคราบไคลนะความเก่าของมีดเล่มนี้นะเรียกว่าเต็มไปด้วย ความเก่านะครับนะ แล้วก็การตอกนะครับตรงนั้นจะเป็นรู้สึกจะเป็น เขาว่าช่อฟ้ากนกนะครับนะตรงปลายของ อมีดนะครับนะช่อฟ้ากนกนะนี่ก็ เห็นไหมครับนะเต็มไปด้วยความเก่านะครับเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะเสมาใบโพแบบโบราณนะครับเสมาใบโพแบบโบราณนะ ทีนี้ก็ในส่วนของกันมีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโลหะนะธรรมดาเลยนะครับนะไม่ได้มี เงินไม่ได้มีทองอะไรนะครับเป็นโลหะแบบธรรมดานะนี่นะก็ นะครับนะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับนะ บรรจุมวลสารเข้าไปนะเมื่อบรรจุมวลสารเข้าไปก็จะนี่นะครับเขาจะปิดด้วยข้างนี่นะ นะครับเต็มไปด้วยคราบไคลนะ อาจจะปิดด้วยข้างนี่ครับนะ เป็นมีดจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเป็นมีดเล็กๆพริกขี้หนูนะ เป็นเหมือนกับว่ารูปลักษณ์นะครับรูปทรงเป็นเหมือนมีด ควานช้างนะเป็นมีดถ้าเป็นมีดใหญ่ๆก็เรียกว่าเป็นมีดควานช้างนะ อ่านี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะแต่นี้เป็นไส้ปากกานะครับนะเป็น ใบหนาสันหนา นะครับนี่นะท่านลองดูนะครับนะมองวิเคราะห์ดูความเก่านะ อ่าผมชอบนะครับผมชอบเก็บของแบบนี้นะชอบเก็บของแบบนี้นะครับ อ่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะ อ่าบางคนก็ เขาเรียกว่ามองนะครับมองอย่างไรก็ไม่ใช่มองยังไงก็ ไม่สวยอะไรประมาณนี้นะครับนะถ้าคนไหนไปติดความสวยอย่างที่ผมได้เรียนไปนะก็ อาจจะพลาดโอกาสดีๆนะครับนะแต่ถ้าเอาความใช่นะ หามีดใช้งานจริงๆต้องหามีดแบบนี้นะครับนะเรียกว่าไปไหนมาไหนปลอดภัยนะ ถ้าท่านไหนทราบนะครับโดยคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับนะของ มีดหมอหลวงพ่อเดิมพอจะทราบกันดีนะ ถ้ามีติดตัวไว้พกพาไปไหนมาไหนก็ถือว่า เรียกว่าปลอดภัยนะครับนะสบายใจได้นะสบายใจได้นะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นมีดที่ นะ นะครับนะบางท่านก็อยากจะมีไว้ในครอบครองไว้สักเล่มสองเล่มอะไรประมาณนี้นะครับก็ คือไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจนะครับ มีหลายท่านนะครับอยากจะได้มีดเอาไว้ใช้สักเล่มหนึ่งเนี่ยก็ไป เที่ยวก๊อปนะครับหน้าหน้าเพจคนนู้นคนนี้แล้วไปตะเวนถามคนนู้นคนนี้ทีประมาณนี้นะ อ่านะครับนะ อ่าจริงๆแล้วนะครับการ ทำอย่างนั้นนะนะครับก็ เราไปละเมิดนะครับเราไปละเมิดก็คือไปก๊อปนะเอามีดคนอื่นเข้าไป ถามนะครับนะ คนโน้นคนนี้ทีนะครับนะจริงๆถ้าเป็นเซียนตัวจริงเนี่ยเขาจะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับนะจะไม่ได้ตอบให้ท่านนะ อ่าก็คือตอบไปอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับก็มันมีแต่เสียกับเสียนะอ่ามันไม่ใช่เป็นข้อดีเลยนะครับนะ อ่าเพราะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ควรจะต้อง อ่าอย่าให้เสียเพื่อนนะครับอย่าให้เสียเพื่อนนะ อ่าอ่าถ้าเราไม่ไป ละเมิดนะครับนะหรือไป วิพากษ์วิจารณ์นะครับของเพื่อนก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ากันง่ายนะ อ่านี่นะครับการตอกลายหรือว่าตอกกล้องเลือดนะครับนะ อ่าก็จะบ่งบอกนะครับการตอกด้วยมือนะ อ่าคดไปเซมานะครับนะจะไม่ได้ ปราณีตสักเท่าไหร่นะครับนะนี่แหละคือเป็นสัญลักษณ์ของ อ่าหรือว่ารูปแบบของมีดยุคต้นนะครับนะยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับ นะ ก็นั่นแหละครับก็คนที่อ่าเขาเรียกว่าคนจะได้ของดีหรือว่าของไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ การมองเป็นเรื่องสำคัญมากจึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งไม่ว่าจะมองตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยโคลนตมไปหมดนะส่วนอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมนะครับนะไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนเขาก็จะเห็นเต็มแต่ ดวงดาวแพรวๆไปหมดนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ เราจะไปคาดหวังนะครับนะให้คนอื่นเนี่ยก็จะมาเห็นเหมือนเราคิดเหมือนเราทำเหมือนเราอะไรต่างๆนี่นะ อ่ามันก็คงยากนะครับนะเป็นอันว่ามีดเล่มไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วนะครับตรงจริตนะ อ่าเราชอบนะครับนะ ผมเชื่อว่าคนเราเห็นไม่เหมือนกันแน่นอนชอบไม่เหมือนกันแน่นอนนะ อ่านะครับบางคนก็บอกว่าสวยบางคนก็บอกว่าไม่สวยบางคนก็บอกว่าใช่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ประมาณนี้นะ อ่ามันก็อยู่ที่เขาเรียกว่านานาจิตตังนะอ่าพระพุทธองค์ท่านก็ตรัสเอาไว้ชัดเจนนะ อ่านานาจิตตังนะครับก็ มองคนละมุมเห็นคนละอย่างนะ อ่าก็อย่าไปคาดหวังเลยนะครับว่านะถ้าเราคิดจะไปถามคนอื่นให้เรานึกถึงเขาเรียกว่านานาจิตตังนะครับนะ อ่าคือเห็นไม่เหมือนกันต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างคิดต่างคนต่าง ทำประมาณนี้นะ อ่าบางท่านในสิ่งที่ท่านเห็นว่าใช่แต่คนอื่นเขาบอกว่าไม่ใช่นะ อ่าตัวนี้แหละครับจะทำให้ท่านสูญเสียโอกาสนะ จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียสิ่งที่ดีๆไปนะครับแทนที่จะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครอง ก็พอไปถามคนนู้นคนนี้นะครับนะก็ตอบไม่เหมือนกันเห็นไม่เหมือนกันนะ เพราะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นนั้นก็คือเขา เห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านนะครับนะ ไม่ว่า นะ มีดอะไรยังไงของครูบาอาจารย์นะครับท่านไหนแล้วแต่นะเป็นนั้นว่าหากท่านเห็นแล้วนะครับท่านมองว่าใช่แล้วตัดสินใจตุ้มไปเลยนะ อ่านะครับนะเมื่อตัดสินใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างที่ได้เรียนเอาไว้นะ อ่าแต่อย่าลืมนะครับถ้าไปปรึกษาผิดคนนะ อ่าก็หมายความว่าถ้าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อ่ามันจะทำให้ท่านนั้นโยนของดีๆทิ้งไปนะ อ่าโยนของดีๆทิ้งไปนะครับอันนี้ก็ เรียนท่านตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะเรียนท่านตรงๆแบบนี้เลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับก็ อย่าไปคาดหวังนะครับนะ อ่าคนอื่น จะให้คนอื่นเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะไม่งั้นเราก็ต้องไปมีภรรยาคนเดียวกันนะ อ่าอันนี้ก็คือเรียนตรงๆเรียนจริงๆนะครับนะไม่มีอะไรที่จะต้องมา อ่าเขาเรียกว่าเสแสร้งกันนะครับไม่มีหวานนะให้กันนะครับนะเอาความจริงพูดกันดีกว่านะเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้นะครับผมใช้เวลามาก็ พอสมควรนะครับก็ ใช้เวลามาถึงตอนนี้นะครับยี่สิบเอ็ดกับสิบ สามสิบสี่วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่าน เก่าๆหรือว่าท่านใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube นะครับนะ ของผมเองนะครับก็เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้น ดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะถ้าเห็นอย่างนั้นนะ ก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองก็พยายามที่จะ ทำคลิปนะครับนะทำวิดีโอนะเพื่อที่จะอัปโหลดนะไปให้ท่านทุกให้ทุกทุกท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญนั้นในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับก็จะนำเอาความหลากหลายของมีดนะ มีดครูบาอาจารย์นะครับที่ผมได้มีอยู่นี่แหละนะจะ เอาทยอยนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ เช่นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่ามีดยุค มีดยุคต้นยุคกลางยุคปลายของหลวงพ่อเดิมหรือไม่ก็จะเป็นพระ อริยสงฆ์นะครับนะเช่นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ มีทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ว่าที่มีมากที่สุดนะครับที่ผมได้รวบรวมเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะหากท่านไหนเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมก็ แสดงว่ามาถูกที่ถูกทางถูกคนนะครับนะ อ่าก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างได้ทุกๆองค์ได้ทุกๆวันว่ากันง่ายนะครับนะได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ